ปลาเห็ดโคนสวยๆครับพี่น้องเห็ดโคนตัวบักใหญ่หอยบ่หอยกระปุก มีครับปลาทั้งนั้นเลยยาวๆใหญ่ๆจัดให้จัดให้พี่น้อง ตลาดไร่มะนาสิน มีเบิดครับพี่น้องเบิ่งที่เบิ่งที่ ปลาแดงสวยๆครับ สวยๆเลยโอ้ยโลละ100อันนี้เขาเอิ้นปลาอิหยังบ่พี่น้องเบิ่งซอยผมเนี่ยคือตัวใหญ่แท้ ใหญ่กว่าปลาน้ำจืดเฮา ครับมาพี่ มาเบิ่ง หมึกอีกคือเก่าตัวอาหารทะเล เอเด้ครับคุณ เบิ่งหมึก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 สวยๆตามหนุ่มเมืองชลเข้ามาครับตลาดไร่มะนาสิน ไร่มะนาสินนะครับเด้อ ไร่มะนาสินพัทยาเฮานี่ล่ะครับ ตลาดใหญ่ศูนย์รวมผัก ของสด เอเด้เลยครับเบิ่ง เอาพี่น้อง มาเจอกับหนุ่มเมืองชลภาคสองครับ ภาคสองครับภาคสอง ก็ปูตัวใหญ่ เฮ้ยบ่แม่นปู กุ้งกุ้งกุ้งอันนี้ปู อยู่ในลังเพิ่นว่า ปลาหยังคือตัวใหญ่งามจ้ะครับ ปลากระบอกเหรอ ปลากระบอกพี่น้องเพิ่นเอิ้นปลากระบอกทะเล ตัวบักใหญ่ ลายหมอยอยู่เพิ่นเว้ยใหญ่กว่าแขนหนุ่มเมืองชลปลากระพงก็มีครับ โอ้ยเปียกเบิดอะพี่น้องเอ้ย ไปไป เบิ่งกุ้งนำเพิ่นพุ่น กุ้งสวยๆงามๆงามมากเลย เนาะแม่ค้าหาขายสั่งลูกค้าก็ต้อง สั่งออเดอร์ทางออนไลน์ <laughs> โอ้สวยๆกุ้ง เมืองที่สดส่ำไหนพี่น้องยังบ่อนอยู่บ่อนบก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 บ ข้างนั้นก็เป็นผักฟักทองใหญ่ บ่อยากเว้าดอกพี่น้องไปเฮาอวยไปทางพี่จักหน่อย หาทางเมื่อ ร้านผักคือกันล่ะมาทางนี้ก็ได้
ทิ้งเลย
มักแบบไร ยกชุดยกชุด โอ้กับโพดโพดโพดพี่น้อง แตงโม แตงโมลูกโตโตหวานหวาน นั่นครับมีแตงโมแตงไทย หมักอื้อ
เหนียวนุ่ม
<laughs> มาเลยกองเจงเพงเอเดพี่น้องด้วยสิแบกถุงแบกกระสอบเมื่อเพิ่นจัดให้ครับ มาตลาดไหลวานาสินเลยครับย่างเข้ามาข้างในพี่ อยากแบกไกลเข้ามาข้างในครับเข้ามาเบิ่งที่ผลเอเดเลย มีแบบไหล พริกป่นให้เรียบร้อยครับพริก ป่นให้เรียบร้อย หอมแดงแม่เราคัดสรรอย่างดีบ่เอา ใบบ่เอากากว่าสัน งามๆสวยๆงามๆตลาดใดมนาสิน งามมาก เอเร่เลยนอนก็มี โอ้ยหลายครับ หลายครับเบิ่งที่ครับ แม่เราเตรียมขาย ฟังทางนี้ก็ส้มน้ำแหน่ว่าสันพริกอีหยังคือหน่วยใหญ่แต่พี่น้อง เฮ้ย หน่วยบักใหญ่หนึ่ง งามควรก็บ่มี เบิ่งแม่เรานั่งอยู่พุ่น ครึ่งนั่งครึ่งนอน มันพอดีมันอากาศฝนฝ่าครึมๆครับพี่น้องเพิ่นก็ได้ ลูกค้าก็ลบ แน่เนาะเอ้า จังเขามาจังเขามาไผว่างก็แวะเขามา มาซื้อมาหากัน ตลาดในวนาสินนะครับ พัทยาเรานี่แหละ กระเทียมแกะอย่างดีบ่มีกาก มะนาว มะนาวจะเอาแบบไหนรุ่นไหนรุ่นใหญ่รุ่นเล็กรุ่นน้อย รุ่นบีบน้ำก็มีบีบไปเรียบร้อยใส่กระป๋องไว้ให้เบิ่งที่ครับ งามๆสวยๆไหลมานาสินครับ เชิญเข้ามาเลยครับ ตามหนุ่มเมืองชลเข้ามาเลยครับ โอ้ย เลาะบ่ทั่วหรอกพี่น้อง ไปไปไป หาทางออกบานนี่ หมกนาวอย่างเดียวหานนี่ขายแต่หมกนาว ยกกระสอบบ่แบกกระสอบไร หมกนาวอย่างเดียวตั้งกี่กับหมกนาว25 บาทคือสิแม่นโลละ บ่แพง โลละไม่แพง ผักสวยๆ ผักสวยๆงามๆมักจังไดมาแข่งก็มี มะเขือพวง ไปแล้วไปแล้วว่าซั่น ทางนั้นก็จะเป็นไก่เป็นหมูเอเด้ หาทางออกครับหาทางออก โอ้เปียกว่าแต่พี่น้องเลย วางทางนี้ หนมเส้น หนมเส้นครับ กระจาดบักใหญ่หรือว่ากระปุ่นหวานเห่านะ จาดบักใหญ่สวยๆงามๆมาซั่น มักกระจาดหน่อยกระจาดใหญ่เลือกเอาครับตลาดไร่วนาสินครับพี่น้อง ปั๊บหลังหันมาทั้งพี่โอ้ยปลาสดๆยังบ่อนอยู่ครับพี่น้อง บ่อนบุ๊บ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 อยู่หุ่น โอ้ยมาโผล่แท้ปลาทับทิม ปลานิ่น สวยๆงามๆครับพี่น้องเบื้องที่พุ่น นี่ละป้ายเพิ่นก็ได้ซ้ำนี่ละ ราคาตามป้ายนี่ละบ่ต้องมาต่อกันดอกเพิ่นถอดใส่ให้น้ำได้ครับผม ถอดใส่เอาขี้เอาเกล็ดออกได้สบายว่าซั่น บริการเต็มที่มาทั้งนี้ทะเลยังบ่อนบกบกอยู่โอ้ยกุ้งบ่อนพี่น้องใครบ่เคยเห็นกุ้งบ่อนตามหนุ่มเมืองชลเข้ามาเลย มาเบิ่งตลาดใดมนาสินกุ้งบ่อนนะ หมึกมีแต่ตัวบักใหญ่ครับพี่น้องหมึกโอ้ย มักหอยบ่พี่น้อง หอยงามๆสวยๆมีทั้งแบบบ่อนน้ำแบบบ่บ่อนครับพี่น้อง ไร่มนาสินครับใกล้ๆมองจอดรถข้างหลังนะครับเด้อ กุ้งอาหารทะเลเฮานี่ล่ะ ร้านเพิ่นอยู่นี่นี่เบิ่งที่นี่ข้างหลังน่ะ หนุ่มเมืองชลก็มาจอดรถข้างหลังครับ บ่ต้องไปไกลครับบ่ต้องไปไกลเขามาเลย ไร่มนาสินเขามาเลยครับบักนี้เอเด้เลย ราคาถูกๆเองครับพี่น้องพอซื้อหา เนาะ กลับมาทั้งที่ก็มีคือกันครับสองหานติดติดกันเลยครับ หมึกแบบหลายมากแบบตัวใหญ่ๆบ่ โอ้ยหั่นให้พร้อมพี่น้องมึงเนี่ย จะมันง่ายมันจังไดเตรียมแต่เงินมาซื้อ โอ้ยงามงามหมึกงามครับ หมึกรอ หมึกรอก็มีหมึกรอก็มีเอ้ยกุ้งรอครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆ พุ่นครับ เบิ้งครับคนเทเป็นกระจาดกระจาดเลยเบิ้งเพิ่นสั่งกิโลขาย อย่าว่าจังซานยังว่า หอยก็ยังงามเนาะ ขนาดหอยก็ยังงามพี่น้อง มาทางนี้กุ้งอีกแล้ว เบิ้งที่ครับ เขามาเบิ้งพี่น้อง ไหลมานาสิน กองอีเดเลย ฟังทางนี้แบบไรมักแบบกระสอบบ่ กระสอบล่อๆก็มีครับพี่น้อง ตามมา ตามหนุ่มเมืองชลเข้ามาพุ้น เป็นกระสอบยกเลยครับ ยกแบกเมือ บ่อยากแบกไกล มาใกล้ๆหม่องจอดรถนี่ครับ จั่งบ่ได้แบกไกล เพิ่นแบกไปส่งที่รถเลยครับ โอ้ย อาหารแพ็คถุงมีเรียบร้อย กำลังหันมาทางพี้ ยาวอาดลาด พี่น้อง ยาวยาว หน่อไม้ก็งาม สุดครับ ยาวอาดลาด บวบ ตัวนั้นเพิ่นสิเอิ้นมะระตั๋ว ผมบ่จักเนาะ มักอาหารฝรั่งอีกบ่พี่น้อง อาหารฝรั่ง มันฝรั่งเพิ่นว่า คนไทยก็กินได้ เบิ่งสวยๆ อ่ะ มื้อนี้ก็สิจบคลิปอยู่แถวๆ นี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งสิไปจบคลิปอยู่นี่ อ่ะ ขอขอบคุณครับ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมด้วยครับเด้อ ขอบคุณทุกซับทุกไลค์ ขอบคุณทุกการติดตาม มื้อนี้หนุ่มเมืองชลก็พามาเลาะตลาดไร่วนาสินครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ